สวัสดีนะครับ ผม PU PER1 เองนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยถ่ายวันเดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้นะที่ลงไปนะ ใครที่ยังไม่ดูก็กดหน้าเพจได้เลย เข้าไปดูนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ละ ฟังก็เป็นเวลาเกือบ 1 ทุ่มแล้วแหละนะ ก็กำลังจะไปซักเสื้อที่ถ่ายทำเมื่อตอนเช้านะฮะ คลิปก่อนหน้านี้แหละ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ลองไปดูก่อนนะฮะ แล้วมาดูคลิปนี้ต่อ ไม่ก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ก็จะไปซักเสื้อเนี่ย ซักเสื้อ เอาเสื้อขึ้นบนรถ แล้วก็ไปตั้งเสื้อที่ร้าน แล้วก็เราก็ไปกินข้าวอะไร ทานข้าวอะไรประมาณนี้แหละ คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ สาระก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าฮะ ก็น่าจะไม่มีแหละนะ จะถ่ายแบบขำๆ จะถ่ายแบบ ถ่าย ก็กำลังอยู่ในงานแหละ อยู่ในการทำงานอยู่ แต่ยังไม่จบ คือจะต้องเอาเสื้อไปซัก แล้วก็ไปเอากลับมาตาก แล้วก็ถ่ายพรุ่งนี้ต่อ ประมาณนี้แหละนะ ก็นี่ก็กำลังเอาเสื้อไปซัก เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเสื้อนะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรพูดต่อ เดี๋ยวก็พูดที่ร้านเสื้อแหละ โอเค ไป Let's go. โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย อยู่ในร้านเสื้อนะ กำลังจะตั้ง เป็นนิ่งเอาเองเหรอ เสื้อเนี่ย รอตู้นี้เสร็จ รอเอาเสื้อในตู้ออก แล้วก็ใส่เสื้อของพวกเรา แล้วก็จะซัก แล้วก็เราระหว่างรอซักเสร็จเนี่ย เราก็จะไปกินข้าวนะฮะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าวนะ โอเค
เย้ ได้กิน
โอเคนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ร้านข้าวนะ ก็ข้าวก็มาแล้ว นี่ ข้าวก็มาแล้ว เราสั่งข้าวไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะกิน พอกินเสร็จเนี่ย เราก็ไปเอาเสื้อ ไปรับเสื้อที่ไปซักตะกี้อะ เป็นไงบ้าง
ก็เป็นไงนะครับ เป็นโสด
โอ้ อย่า โอเคฮะ เดี๋ยวเรากินข้าวแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรับเสื้อ แล้วก็เราก็กลับหอ คลิปนี้ก็แบบว่าจะมาให้ดูชีวิต ใช้ชีวิตกลางคืน ในตอนกลางคืน ในวันทำงานอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่า ผมว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีสาระหรอก ถ้าใครที่รับชมจนจบเนี่ยก็ขอบคุณ ขอบใจ ขอบคุณคนดูมากๆ เลยนะฮะ ก็ช่วยกันกดไลค์นะ แล้วก็ช่วยกันก็คอมเมนต์อะไร แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ แล้วก็จะพิมพ์คอมเมนต์ถามพูดคุยอะไรกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกินข้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปรับเสื้อ แล้วก็เราก็จะกลับหอละ โอเค ไป นี่เรา <laughs> โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักละก็เสื้อยังไม่ได้เอานะเพราะว่ายังไม่เสร็จเพราะว่าปั่นอะไรอีกปั่นแห้งอะไรประมาณเนี้ย มานั่งโม้แล้วก็อะไรประมาณนี้แหละปกติเนี่ย จะจัดของแต่ของไม่จัดละเพราะว่าซักเสร็จก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็ไปถ่ายพรุ่งนี้ต่อประมาณนี้แหละ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะก็ไม่มีอะไรมากนะเราก็นั่งโม้อะไรตามภาษาเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เราก็นอนโอเคไปสำหรับวันนี้ก็แค่นี้บ๊ายบาย